สมุนไพรแพงพวย แพงพวยเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กสูงประมาณ สองถึงสาม ฟุต ลักษณะลำต้น เป็นไม้เนื้ออ่อนพุ่มเตี้ย แต่กิ่งก้านสาขามาก ใบเป็นใบเดี่ยวออกเป็นคู่ๆตรงข้ามกัน ลักษณะใบรูปไข่ปลายใบมน ขอบใบเรียบไม่มีจัก โคนใบมน แผ่นใบสีเขียวมัน เส้นกลางใบเป็นสีเขียวอ่อนหรือสีเหลือง ลากเป็นเส้นเห็นได้ชัด ใบกว้างประมาณ สองถึงสาม เซน มียาว สี่ถึงห้า เซน มีใบดกมาก ดอก ออกตามซอกใบและยอดใบ มีสองสีด้วยกันคือสีขาวและสีชมพู ถ้าเป็นสีขาวตรงกลางดอกจะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเป็นสีชมพูตรงกลางดอกจะเป็นสีแดง ลักษณะเป็นดอก จะออกรวมกันเป็นกลุ่มๆ กลุ่มหนึ่งจะมีประมาณ สามถึงหก ดอก ดอกจะมีชั้นเดียวและมีกลีบเลี้ยงห้ากลีบ เมื่อดอกร่วงหล่นไปก็จะติดฝักซึ่งเป็นรูปทรงกระบอก เมื่อแก่ก็จะแตกออกเป็นสองซีก มีเมล็ดอยู่ภายในมากมาย การปลูกและการขยายพันธุ์ เจริญเติบโตได้ดีดีในดินทุกชนิด โดยเฉพาะดวนดินร่วนปนทรายที่อุดมสมบูรณ์ หรือดินตะกอนขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด สำหรับสรรพคุณทางยาของแพงพวย ทั้งต้นรสเอียนแก้โรคเบาหวาน ลด ความดันโลหิตสูง ใบรสเอียน ช่วยบำรุงหัวใจแก้มะเร็ง ในเม็ดเลือดของเด็กแก้มะเร็งต่างๆแก้ท้องผูกเรื้อรังแก้โรคเบาหวาน ราก รสเอียนแก้บิดขับระดูขับพยาธิห้ามเลือดรักษามะเร็งในเม็ดเลือด ทำให้แท้งได้ ส่วนวิธีและปริมาณที่ใช้ แก้โรคเบาหวานลดความดันโลหิตใช้ ต้นสด สิบถึงยี่สิบ กรัมล้างให้สะอาดต้มในน้ำเดือดหนึ่งลิตร ประมาณ สิบห้า นาทีกรองเอาแต่น้ำ ดื่มวันละสองเวลาเช้าเย็นเป็นประจำ ส่วนประโยชน์ของแพงพวย ในประเทศไทยส่วนมากนิยมปลูกไว้เป็นไม้ประดับตามบ้านเรือน และตามสวนสาธารณะต่างๆครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย